ก็กราบสวัสดีครับกับช่อง CR Biker นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง คืออะไรนะครับผมที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อตัว CBR 500 นะครับผม <laughs> สิ่งที่เราตัดสินใจซื้อตัวนี้ก็เพราะว่านะครับผมความต่างระหว่างตัว CC นะครับผมเพราะว่าตัว CC ระหว่างที่ผมตัดสินใจก็คือตัว 500 นะครับก็คือR3 กับ Ninja 400 นะครับผมทำไมถึงเลือกซื้อเป็นตัว 500 เพราะว่า ตัว 500 จะมี CC ที่มากกว่านะครับผมและอีกอย่างหนึ่งราคาในการผ่อนนะครับและระบบในการ maintenance นะครับ ก็จะดีกว่าตัว R3 แล้วก็ ตัว Ninja 400 นะครับผมถึง 3 เท่านะครับผมเพราะว่าปกตินะครับผม
เงียนเว้ยเงียน
ตัว R3 กับ Ninja 400 นะครับจะมีข้อแตกต่างเรามาพูดถึง R3 กันก่อนนะครับผม R3 นะครับผมจะมีราคาที่ใกล้เคียงกับตัว 500 เป็นอย่างมากนะครับผม <coughs> ที่แรกนะครับผมก็ติดต่อและปรึกษากับเซลล์นะครับผมที่ ช่วยผมดาวนะครับแล้วก็ช่วยผมเรื่องตัวคันนี้นะครับผม ว่าเรา จะเอาเป็นตัวนั้นหรือเปล่านะครับแต่ผมมาดูรายละเอียดคร่าวๆแล้วนะครับมันไม่ตรงกับที่ผมอยากได้นะครับ ก็เลยต้องเป็นตัวนี้นะครับ แล้ว ติดกับตอนที่เราใช้งานตัวเก่านะครับผม มันไม่เข้า ซึ่งตัวเก่านะครับผมจะขับได้ดีกว่านะครับผม มากนะครับผมเคยลองของเพื่อนแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกโฉลกกับผมนะครับผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับส่วน Ninja 400 นะครับผมจะมีราคาที่สูงกว่าของเรานะครับ ช่วงหนึ่งนะครับแต่พอเริ่มจัดโปรแล้วผมมาดูช่วงเรทราคาแล้วนะครับผม มันสูงขึ้นไปอีกนะครับผมก็เลยยังไม่เลือกเป็นตัวนั้นนะครับ แล้วประจวบเหมาะกับช่วงที่เป็นตอนสิ้นปีด้วยนะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นทางเซลล์นะครับเขาก็ ทักมานะครับแล้วก็ถามเราว่านะครับ ถ้าเราเขาช่วย ประมาณนี้นะครับเราจะได้ไหมอย่างครับมันก็ตรงกับที่เราอยากได้พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจเป็นตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับผมเรื่อง CC หรือว่าเรื่อง ตัวเลือกนะครับผมอยู่ที่ตัวของคนใช้เลยนะครับผมเพราะว่าเคยมีคนถามนะครับผมหลายๆคนด้วยนะครับ เรื่องทำไมราคาต่างกันนิดเดียวไม่ออก650ไปเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า650นะไม่จำเป็นนะครับผมว่า ความจริง CC 500นี่เราขับไม่ถึงนะครับผม เพราะว่าถนนที่เราขับใน ประเทศไทยเนี่ย ไม่มีถนนไหนที่จะ ให้ความเร็วได้ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรที่จะ ขับเฉพาะตัวที่ เราพอจะขี่ได้เนาะ เอาเป็นว่าขับขี่ปลอดภัยครับผม
สำหรับท่านไหนนะครับผมที่เจอรถคันนี้นะครับผมหรือว่าพี่หม่นนะครับผม คันนี้นะครับ500ก็ ทักกันได้ครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ในช่องของผมนี้ก็เป็นช่องใหม่นะครับผมถ้าหากว่า มีอะไรที่ ไม่ถูกใจหรือว่ามีอะไรที่ รู้สึกกังขาแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ผมพัฒนาช่องต่อไปนะครับผม แต่หลังจากนี้ไปก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับผมตามไลฟ์สไตล์ของผมเองนะครับผมก็ อยากจะลองทำนะครับแล้วก็ ทำให้มันดีที่สุดนะครับผมเพราะผมก็รักคันนี้มากนะครับผมเป็นคันแรกนะครับของผมเองนะครับ ใครที่ ถูกใจคันนี้นะครับผมก็ กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผม ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับผมกดไลค์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามคลิปนี้นะครับผมเอาเป็นว่านะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้โอกาสดีหรือโอกาสต่อไปนะครับผมที่มีสิ่งดีๆหรือสิ่งใหม่ๆหรือเราทำคลิปใหม่ๆร่วมกันอีกนะครับก็จะ ทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องการอัปเดตของแต่งนะครับคงจะเร็วๆนี้นะครับผมเพราะว่าผมเองก็รอ redline นะครับผมที่เวลาในการขับนะครับ เขาเรียกว่ายอด เป็น redline ของกิโลนะครับผมที่เราขับไปนะครับผมถ้ามันถึงหรือว่าครบ 1,000 เท่ากับที่เขา ตั้งค่าเบื้องต้นไว้นะครับผม ผมก็จะเริ่ม ทำการ หาของแต่งเพิ่มนะครับก็คงจะอัพของแต่งเพิ่มอีกสักนิดหน่อยแต่ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมเอาไว้เน้นขับใช้งานเนาะ พวกของใช้งานต่างๆเนี่ยผมว่ามันควรจะอยู่ในรูปแบบเดิมอะไร เราก็แต่งได้เฉพาะของที่เฉพาะแต่งได้นะครับ ส่วน ถ้าจะให้เปลี่ยนท่อตอนนี้ยังนะครับผมเพราะว่าท่อก็คงจะเป็น เรื่องสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าหากว่าเรดไลน์ไม่ถึง 12,000 กิโลอย่างเงี้ยครับก็ไม่ควรที่จะใส่ นะครับผมเพราะว่า พวกประกันหรือว่าพวก maintenance ต่างๆที่ทางศูนย์บริการเขาให้มานะครับผม ก็จะหลุดไปโดยปริยายส่วนระบบไฟฟ้าของช่วง ท้ายสั้นเนี่ยผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะ ลองเปลี่ยน ไปเป็นท้ายสั้นดูเหมือนกันนะครับแต่ต้องไปปรึกษาพี่เซลล์เขาไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนในรูปแบบไหนเขาทำแล้ว ประกันหรือว่าส่วนต่างๆมันจะหลุดไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูที่ข้อตกลงกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมก็ ไม่พ้นความปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ดูช่องนี้นะครับรักษาสุขภาพนะครับและดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับเลือกตัวไหนชอบตัวไหนก็ตัดสินใจได้เลยนะครับขอบคุณครับ